น้องมาจากแขวงใดก่อของประเทศลาว
แขวงคำม่วน
แขวงคำม่วน
เมืองหินบุญ
เมืองหยังก่อ
เมืองหินบุญ
เมืองหินบุญ อ๋อ
บ้านปากน้ำหินบุญติดกับ ลาวเทแล้วคนละฝั่ง ด้านนี้เลยบ้านไปอยู่เนี่ย
มันอยู่ทางไหนทางลาวใต้หรือลาวเทิง
กลางแหละเนี่ยกลาง
บ่
อืม
อ๋อ มื้อนี้ไปต่อ
พาสปอร์ต
ไปต่อพาสปอร์ตมา อ่า สิกินหยังก็มื้อนี้
ก็สิกินมีแก้มก่อนแล้วก็ไปกินต้มยำปลาข้ออีกอยู่ข้างในอีกทีนึง
บ่ มีปลาคอมา ว่าโธ
มาที่เมื่อวานน่ะ
่ไปตกปลา ไปตกปลาไสก็
บ่แม่นหมูโต๊ะหมูเอาให้เขาโต๊ะแล้วเขาบ่กิน
บ่
ปลาสลินตัวเท่านี้เนี่ยเขาไปหามันเขาบ่กินเขาเป็น
คือบ่บอกมาฝากแหน่
พี่น้องมุสลิมเขาเจ้าบ่กิน
บ่ อ้าว
แล้วก็ซื้อเหล้า เสือสักขวดสองขวด
อ่า
โอ้ยเมื่อย
อันได้เมื่อบ้านจักเทื่อบ่นี่
ใกล้ใช้ได้เมื่อละเลือดจังหน้าวะ
ฮะ
เลือดอยู่สองหน้านี่
พาสปอร์ตอะ
เออเมื่อทานบุญส่งเรือนี่ละออกมันซ่านี่ละ
บ่ อ่า เดี๋ยวถามเดี๋ยวถามแป๊บนึง
ผมมันยังแซ่บ
เอาขมๆเลย มาอยู่เมืองไทยโดนแล้วแม่นบ่
สามปีอะ
สามปี
มันไม่ได้ครับสามปีไม่ได้ครับปีนี้ได้ครับ
อ่า เดือนหนึ่งไปต่อเทื่อหนึ่งบ่
เดือนหนึ่งบางฮอดเดือนมัน
บ่อ๋อ
สองแปดวันยี่สิบแปดวัน
บ่ อ๋อ
ถ้าเดือนนี้ไป ไปวันที่เก้ามันบอกเมื่อหน้าไปวันที่เจ็ด
อ่า
แล้วก็ไปวันที่ห้า รถไปทีละสองวัน
อ่ามาจากเมืองใดก็ฝากพี่น้องทางลาวเฮานะอ่าแนะนำตัวมาจากเมืองใด
เมืองหินบุญ
ยังเพิ่งยกเลยนะเบียร์นั่นน่ะ เมืองหินบูนแขวงหยังแขวงหยัง
แขวงคำม่วน
แขวงคำม่วนเนาะเอาฝากทั้งลาวเด้อติดตามไอ้กัมพูเด้ออ่าเพิ่นมาออกคลิปเด้อ
ตายแล้วลองดูในเฟซเห็นค่อยหมดละ
อ่า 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 ทาง YouTube ทาง YouTube
ดู
อ่าเอาไอ้กัมพูมันกินหยังก่อน
ก้อยผ้าขี้ริ้วว่าซั่นว่าผ้าขี้ริ้วขาวจ้า
ก้อยผักขี้เหลว เผ็ดๆขมๆบ่
จ้า
เอาละ หั่นตอนใหญ่ๆแล้วบ่
หั่นตอนนี้เลย
เอาละครับ หั่นเป็น เฮาเฮาเฮ็ดเป็นดิบๆเลยหรือหรือจั่งใด
ดิบน้องเพิ่นกินดิบ
โอ้กินดิบ
อืมเพิ่นกินผ้าขี้ริ้วขาวดิบแต่เพิ่นบ่กินเนื้อว่าซั่นว่า
เออคันไป โอ้อ่า
<laughs>
โอ้ยเนาะจะมันคักเนาะ
ทั้งหลายก็กินเนื้อดิบวันนี้เพิ่นกินผ้าขี้ริ้วดิบว่าซั่นว่า
อืม
เนื้อบ่กินว่าซั่น
อ่าแป๊บนึง
จ้า
หั่นนี่ละอ้าว โอ้พริกแม่
เพิ่นว่าเผ็ดๆรสแก้เมื่อยว่าซั่นเพิ่นไปต่อพาสปอร์ตมาว่าซั่นว่า
มาปวดมาพ่อเลย มาต่อพาสปอร์ต
จ้า
พี่น้อง ทางฝั่งสปป.ลาว
ชูรสใส่หลายๆโลดบ่มักไอ้บ่บ่บ่ติว่าซั่นว่า
มัน
คันบ่ใส่จั่งค่อยบ่แซ่บว่าซั่นว่าเอาให้เพิ่นอีกก่อนเพิ่นมักชูรสว่าซั่นว่า
อ๋อจะมันคักเนาะ
<laughs> ตามใจลูกค้า เผ็ดเผ็ดขมขมว่าซั่นว่า นัวนัวว่าซั่นว่า
ฮะ
มีไวไฟเลย
มีเลยไหม ฟรีไวไฟตัว
มีไวไฟ
เปิดเข้าไปที่
โอ้ย
เอาละเนี่ยเข้าไป YouTube นะ
เดี๋ยวซีมึงกัน
เบิ่งดิ นายฮ้อยเผือกนะ
อือหือได้ใจคัก
นายฮ้อยเผือก วิถีอีสานบ้านเฮา
เผ็ดเผ็ดขมขมนัวนัวเด้อว่าซั่นว่าเอา เรียบร้อยแล้วจ้ะ
เรียบร้อยแล้วบ่
จ้ะ
หอมใช่แล้วบ่
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว แล้วแล้ว
อ้าว
อัพลงยูทูบ
ก้อยผักขี้ริ้วเอากินสักก้อนนึงค่อยไปต้มปลา
อ่า
เอา เดี๋ยวก็เอาไปเดี๋ยวไปนี่จะแป๊บนึง อืม จ้าจ้าจ้า
อืม
พอดีพอดีต้องผมต้องเพชรพอดี ผมก็กินดีกว่าดีกว่าแป๊บนึง เออซื้อมาสองเพื่อ จ้าจ้าจ้า ผมกินเลยกินแล้วเขาว่ากินแล้ว อืมไม่ได้อืม กินก้อยนี่ก่อน ถ้ามันเผ็ดเผ็ดได้ใจดี
มันเผ็ดอยู่บ่เด้อ
เผ็ดครับ ผมเป็นลูกแจ้ ตัวปลาเจ้าอ่ะ เรากินก้อยนี่ก่อน เอ้ยมันนี่ก่อนนะ กินลองแซ่บเลย เผ็ดได้ใจเลย ตักไปอยู่ บ่เผ็ดปานนี้ แต่ยังเงินบ่ตีแซ่บ แซ่บแซ่บ หมดแล้วครับหมดแล้ว
เอาละครับผมไอ้กัมพูครับผมมาจากฝั่งลาวเนาะ
หมดแล้วหมดแล้ว
สปปลาวเฮาเนาะ
แซ่บครับ
บ้านอ้ายเมืองน้องครับผม ครับตอนมากิน ก้อยผ้าขี้ริ้วครับโอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตนทั้งแซ่บทั้งนี่เป็นยังไงแซ่บบ่
แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ
อยู่ ทางฝั่งลาวมีกินบ่แบบนี้
มีคือกันนะแต่มันคนละแบบคนละแบบ
บ่ มันเป็นยังไงอยู่ทางฝั่งลาวเฮา
ขาวขาวมันบ่มี
บ่
อืมข้าวที่ขาวขาวมันยังบ่ค่อย
ว่ามันมีแต่ผ้าดำติ
เออแม่น
อ๋อครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผม
อ๋อ
สวัสดีครับ
ครับ